เราจะมาแจก ID ห้องเรียนกัน เราจะแจก อนุญาตให้ทุกคนใช้ได้นะ ID ห้องเรียนก็ตามข้างบนนี้เลย เดี๋ยวขอเอาปากกามาวงก่อน เห็นที่วงสีแดงใช่ไหม นั่นคือรหัส ID ห้องเรียนก็ กด Copy ด้วยนะ ได้แล้ว มาดูห้องเรียนกัน ก็จะมีเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ แล้วก็มีกระดานสีเขียว มีคอมด้วย สามารถเอาไว้ทำละครหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือเอาไว้เรียนได้นะ คือเอาไว้ตกแต่งธีมฮาโลวีนคริสต์มาสหรือธีมอะไรก็ได้ตามใจชอบ ขอห้องป.ไหนก็ได้อนุบาล ประถมหรือมัธยมก็ได้ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ